เขาบอกว่าทางข้างหน้าเป็นทางเขาสูงชันและคดเคี้ยว ถ้าสภาพรถไม่ดีผู้ขับขี่ไม่ชำนาญทางไม่แนะนำ ทุกคนก็สำรวจรถของตัวเองให้เรียบร้อย ไปละ หลักกิโลเขาบอกว่าฝางสามสิบเก้ากิโล เรามาถูกนะ
ถูก
อ๋อย้อนกลับขึ้นไปเหรอนี่มันไปทางเชียงดาวนะ
ฮะ นี่นะ ไอ้มันแต่มันยังไปฝางอยู่
อ๋อ คือทางนี้มันไป
อ๋อมันไปเชียงดาวได้ดิ
มันไปชัยปราการ
เออลงชัยปราการไง
อ๋อก็กลับไปทางที่เรามาเนี่ยที่มันอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แต่มัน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 จะลงไปเส้นหนึ่งศูนย์เจ็ด
อ๋อ
มันจะคนละทางกับทางที่เรามา
แล้วแล้วตรงนี้เราผ่านมาไหมเมื่อกี้
ฮะ
เมื่อกี้เราผ่านทางเส้นนี้ปะ
ไม่ผ่านเราอ่าคนละเส้นกัน
ไม่ผ่านนะ อ๋อแต่เราเซตไปดาวว่าอยู่แล้วนี่โอเค
Success แล้วนะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเหลือเราจะไปขาลงพรุ่งนี้เราจะแวะเที่ยวรายทาง
หลายทางไปเรื่อยๆอันนั้นไม่อันนั้นไม่มีอะไรแล้วตรงๆ
เขาบอกว่าเส้นนั้นน่ะสวยมาก อืมเราอยากไปดู
จากจากดาวว่าตรงๆแล้วก็ผ่านที่ที่เราพักวันเนี้ย
ใช่อ๋อเหรอ
ผ่านที่เราพักเมื่อคืนน่ะมันต้องผ่านเดียวเส้นเดียวกัน
อ้าวเหรอ
แล้วมันเส้นหนึ่งศูนย์เจ็ดไง
อ๋อ
แต่เราไม่เข้าไปแล้วไงเราก็วิ่งเลยผ่านไปเลยแต่ถ้าเกิดเวลาเหลือแล้วเราอยากจะเก็บต้นยางซ่อม
อ๋อ ใช่ใช่เพราะเมื่อวานเรา
ก็ได้เพราะมันผ่าน
เมื่อวานเราว่าเราใส่ชุดไม่ค่อยสวยอะเราก็เลยอยากเปลี่ยนอืม
มันยังมันยังได้อยู่พรุ่งนี้อ่าถ้าเราออกเร็วๆนะออกเร็วๆว่าเราก็วิ่งไปต้น
อืม คือพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เราเก็บลายทางเพราะว่า
อืม
เราเรานิ้งหน่องได้เพราะว่าเราจะไปพักที่เชียงใหม่
อืม เรามีที่พักแล้ว
ใช่
แล้วเราก็ไป
นี่ อากาศไม่ถึงกับร้อนค่ะเย็นๆสบายๆ พอให้เราแบบแต่งตัวแบบธีม winter เบาๆถ้าเมืองนอกเขาน่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิอะเออนะ
อืม สวยนะย้อนแสง
สวย สวย แต่เราไม่รู้เจ้า ดี เจ ไอ มันเก็บได้แค่ไหน เวลาถ่ายอ่ะ เกินน้ำลายสองอึก พรุ่งนี้เราออกเช้าเลยดีกว่า เราไม่ต้องรอหมอกหมดหรอก
อืม
เพราะว่ามันที่มันสวยอะแล้วเช้าอะ
อุ้ยมันขับไม่ได้
อ๋อเหรอ
ถ้าหมอกมันเยอะจัดมันมองไม่เห็น
อ๋อ ก็แบบสักแปดโมงก็โอเคไม่ให้หรอ
เออแปดโมงอะ
เพราะว่า
มันเรามีอาหารเช้าไม่มี
มีมีเขามีอาหารเช้าให้เรา
อ๋อ ก็กินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็ไปแหละ
ที่โฮเทลดาว่าเนี่ยเราจองราคาพันสองแล้วก็มีอาหารเช้าให้ด้วย
เออเรากินอาหารเช้าเราก็ไป
มันจะมีห้อง ห้องที่มีอ่างคือสองพันห้าแต่ว่าเราไม่ได้ใช้อ่างเราก็เลยไม่เอา
หนาวขนาดนี้ยังลงอ่าง
<laughs> เมื่อวานมีสระว่ายน้ำเลยยังไม่ลงเลย
เออ หนาวอ่ะพอถึงเวลานั้นมันหนาวนะ ตอนพอมันมันเริ่มเออเอาเรื่องเลยอ่ะ
<laughs> พอแดดหมด
หรือว่าเราอายุเยอะวะ
ก็หนาวแหละ แต่เมื่อคืนเราอยู่ที่ดาดฟ้าเป็นคนสุดท้ายนะ
อืมโตสุดท้าย
เออ เพราะเราจริงๆเราก็อยากนั่งดูดาวต่อ มันก็ได้อยู่นะแต่สงสารเด็กเสิร์ฟไง
อืมเขาก็ต้องรอเราอืมเขาเขาพักไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
เจอเขาขี่มอไซค์ขึ้นมานะ
อืม
เออใช่แต่คันรถของเขาสีแดง
เนี่ย ใช่ใช่
ก็มีรถของเขาเองสีแดง
เพราะว่าเมื่อก่อนจำได้เขาขี่มอเตอร์ไซค์คนเดียวยังไม่มีน้องอีคิวเลยนะ
นี่อะไรวะเนี่ย
เอออันเนี้ยจุดกลางเต็นท์ จุดกลางเต็นท์อีกมันมีสามจุดในของอ่างขางอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นม่อนม่อนสนอะไรปะ ไม่รู้อะ ลานกลางเต็นท์อะ ม่อนม่อนสนใช่ ลานกลางเต็นท์มีสามลาน
เอาไปสวยละเฮียเจออย่างเงี้ย
เจอป้ายฝางเลี้ยวซ้ายสามสิบห้าอ๋อมีด่านอยู่แล้วล่ะ
อืม
ตรงนี้เป็นด่านนะคะ
อ๋อตรวจคนเข้าเมือง
ทะเลหมอกนะ เราว่ามันคุ้นๆ เฮ้ย
เขาให้เราไป
อ๋อ โอเค โอเค โอเคค่ะ
ในรถอย่างเงี้ยเกียร์มันไม่เป็นแบบนี้
อืมเขารู้ไง ไม่งั้นเขากดดัน ใช้เกียร์ต่ำ ดี หนึ่ง ดี สอง แล้วก็ L เขาเขียนบอกชัดเจนเลยนะ
อืม
เขาชื่อเพจอะไรนะ น้องอีคิวเลย
เช้านี้ที่อ่างขาง
อ๋อ เช้านี้ที่อ่างขาง โอ้เนี่ย โอ้โห โค้งหักศอกเลยนะคะตรงเนี้ย แต่ว่าวิวขวาสวยมาก คนขับห้ามมอง โอ้เหวี่ยงเลยอะรถอะ
<coughs>
เบรกคือมันต้องกินเลนขวาใช่ป่ะ
มันต้องอย่างเงี้ย
เออ ไม่งั้นมันไม่
แต่เหมือนพี่เคยมาเลย
เคยมาเนี่ย เคยมาเคยมาตอนที่มาแม่มาด้วย
พี่จำได้อะ ตอนที่มาเวียงแหงอ่ะมันมาเส้นนี้แหละ
ใช่ แล้วพอลงไปเนี่ยแล้วก็จะเป็นไร่ส้ม
อ๋อมางี้ใช่เคยมาแล้วแล้วตอนนั้นถ้าเราเลี้ยวขวาไปเราก็ไปอ่างขาง
เรามาแล้ว ใช่
เราเสร็จมาทางนี้
เรามาแล้วเราตอนนั้นอ่ะเราเราลุยไปหมดเลย เราไม่ได้รู้เรารู้หรอกว่ามันชันน้อยชันมาก
อืม
เพราะจำเนี่ยจำได้ว่าตรงเนี้ยพอมองลงไปเนี่ยมันเป็นทะเลหมอกหมดเลยค่ะ แล้วพอลงไปก็เป็นไร่ส้ม เพราะฝั่งเขาปลูกส้มกันไง
อืม
อืม
มันลงมันลงเยอะไง
อันนี้ลงยาวเลยค่ะทุกคนเกียร์อะไรคะ อันนี้สองหรือหนึ่ง
มันมันมันปรับเป็นสามเอง
อ๋อ ปรับเอง
เพราะว่า มันชัน <coughs>
โหนึกถึงตอนขึ้นเลย
โอ้คิดดูเลยขนาดไหน
เออ
<coughs>
รถมันถึงมีกลิ่น
ไม่
อ่ากลิ่นไหม้
ต้องไม่อะ
ไอตอนหักศอกเมื่อกี้ตรงตอนขึ้นอ่ะคือตอนนั้นแหละใช่ไหม โค้งอันตราย อื้อหือ เหมือนเหมือนภูทับเบิกเลยอ่ะ
ชันกว่า
อ๋อชันกว่าเหรอคะเพราะมันสูงกว่าใช่ไหมคะ
แล้วก็มันลงมันมันลงต่อเนื่องยาว
ห้ามเหยียบเบรกแช่ อืม เขาก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดทางนะ ดูดิมีเจ้าหน้าที่อยู่เป็นจุดๆตลอดค่ะ คอยอำนวยความสะดวกให้เรา โอ้คือตอนลงตอนขึ้นน่ะน่ากลัวมากเลยเนี่ย
นี่ชันจัด
ขึ้นมาแล้วต้องแบบหักซ้ายเลยอ่ะ
ที่เราขึ้นทางนู้นถูกแล้วใช่ไหม
ใช่ ลงอะได้อยู่นะแต่ตอนขึ้นเนี่ย ขึ้นทางแนะนำเลยว่าทุกคนขึ้นทางอรุโณทัยดีกว่าแต่ถ้าจำเป็นจริงๆแล้วลงทางนี้อะได้
จริงๆลงทางนู้นก็ดีกว่าแต่เราย้อนไกลไง
เออใช่อันนี้เจ้าหน้าที่เขา กำลัง have lunch อืม เกณฑ์หนึ่งเลยแน่เลยเนี่ย
กันหนึ่ง
อืม อ้วนเจ็บคอแน่เลยเนี่ยคลางยาว
ฝั่งนู้นแม่งก็ต้องส่งนะ
อืม
ฝั่งนี้แม่งก็ต้องเบรก
ทำไมเนี่ย
มันไปเปลี่ยนเองมันพอเราปลดเบรกปุ๊บมันเปลี่ยนเป็นเกียร์สองเลย
อ๋อ พี่ก็เลยเหยียบเบรก
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันทะลัก
อ๋อ อ๋อโทรศัพท์อันนี้โทรศัพท์พี่ว่ะ <laughs> ใช่ปะวะ ว่า สัญญาณโทรศัพท์มีตลอดเลยนะดีเนาะไม่เหมือนเมื่อก่อน คันหน้าเขาก็คงใช้เกียร์ต่ำเหมือนกันนะใช่ไหม
เนาะ ลงเร็วไม่ได้อยู่แล้วมันต้องค่อย
ใช่ถ้า ถ้าความเร็วขนาดเนี้ยเกียร์ต่ำ อันนี้ก็เบรกส่วนใหญ่มันเป็น อย่างเงี้ยค่ะหักศอกเห็นไหมทุกคน โอเค ศอกแล้วศอกอีก แล้วอีก เราก็อย่าไปจี้เขาแล้วเดี๋ยวเราจะเบรกไม่ทัน น้ำมันพอเนาะ
ๆอุ้ยเหลือ ลงไปก็เติมได้
ถึงบ้านปะ
ไม่ถึง
ตรงเนี้ยตอนเช้าอ่ะหมอกเต็มเลย วันนั้นอ่ะเรานอนอ่างขางแล้วเราก็ลงมาทางนี้
ไม่ใช่เราเราไม่เคยนอนอ่างขาง
เอาไม่ใช่ เราเคยที่เราที่เรากางเต็นท์นอนอ่ะที่เรามาอ่างขาง
เรา เรากางเต็นท์นอนเราอยู่นู่นเราอยู่ยังไม่ขึ้นมาเลยเออยังไม่ขึ้นมาเขาเลย
อ้าวเหรอจริงป่ะ โอ้ เพราะว่าเราเจอรถติดมากเราก็เลยไม่เอาใช่ไหม
ใช่มันขึ้นไม่ได้รถเยอะแล้วมันเย็นแล้วไงเราขึ้นไม่ทันแน่ๆ
อืม อืม
เราก็เลยนอน ริมถนนตรงนู้นแต่วันที่เรามาเส้นเนี้ย
อืม อืม
เราออกจากเวียงแหง
อืม
แล้วเราไปเชียงรายไงเราไปฝางนี่แหละ
อืมอืม อืม
ไปเส้นนี้นี่แหละแล้วนั้นเราไม่มี จี พี เอส เราใช้สมุดเหลืองอะ
อืม อืม
เออพี่ก็เลยว่าเอ๊ะมันคุ้นๆว่าเคยมานี่หว่า เนี่ยเดี๋ยวลงไปข้างล่างๆมันจะมีไร่ส้มถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่ใช่
เออ
มีคนที่ดินสไลด์เยอะแต่เขาทำถนนไปแล้ว
ตอนนั้นขับจีน่ามันมันเกียร์ธรรมดาไง เกียร์ธรรมดามันจะเวลาลงเขามันจะขับง่าย
อืม อืม อืมหมอกจางๆวันนี้เป็นทางลง นี่ไงเจ๊สั่ง แต่เราไม่กินนะ <laughs> นี่สวนส้มธนาอ่างขาง มันเป็นสวนส้มธนาธรไง ธนาธรข้างล่างนะ เดี๋ยวลงไป เราไม่เอาตรงนี้เนาะ
อืม
มันมีก๋วยเตี๋ยว มีสุกี้
อืมเราลงเลยดีกว่า
เนาะไปกินข้างล่างดีกว่า เข้าเก็บและชมสวนส้มนี่เขามีจุดท่องเที่ยว เจ๊สั่ง ยี่สิบเก้ากิโล หลักกิโลไม่ลดไปเลยว่ะ <laughs> ไม่เหมือนตอนขับขึ้นมา เนาะ หลักกิโลมันค่อยๆกระดึบไปทีละนิดนิดนิด
นี่ไงลายส้ม
นี่ ใช่เหรอมะม่วง เอ๊ะ
เอาเหรอ
เอ๊ะ หรือว่าลำไย หรือลิ้นจี่ ไม่รู้อ่ะ เหมือนตอนที่เราไปแม่แตงอ่ะ ต้นแบบนั้นอ่ะ ลำไยมั้ง ไม่ใช่ส้ม มะม่วง โอ้นี่เขาปลูกมะม่วงกันชิดๆอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้ ไร่ส้มชมัยพรที่อ่างขาง ไปฝาง ฝางมีไร่ส้มเยอะ พี่ พี่ชอบกินส้มเนี่ย ส้มเต็มเลยว่ะ อย่างเงี้ย ต้นส้ม เต็มเลย
อ๋อมากันเจ๊ส้ม
ร้านซาลาเปาหมั่นโถเว้ยร้านนี้น่ากินนะเว้ย
อ้าวเหี้ยแล้วเลยมาขนาดนี้แล้ว
ไปไป ป้าด่าอีกแล้วอ่ะ
เอ้า มัน
มันติดปากใช่ไหม
ติดปากอ่ะ
แล้วนี่ต้องไปคอยลบ delete คลิปอ่ะ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า คลิปไหนที่แบบว่า
ไปใส่เสียงปี๊ด
ติดไปอ่ะ
เสียงจุ๊ดจุ๊ดจุ๊ดอย่างนี้ได้ป่ะ
มันเหนื่อยตอนเราใส่มากเลยนะ
ขอโทษขอโทษ
เรากะจะไม่ทำอะไรกับคลิปแล้วนะ โอ้ยตรงนี้อากาศเย็น คันหน้าเขาไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
อ๋อ หรือว่าเขาแวะ
เขาหรือแวะไม่รู้นะไม่แน่ใจไม่ได้มอง
น่าเขาแวะกินข้าวมั้ง
ไม่ได้มอง
อืม
แต่เขาขับพอถึงช่วงที่มันไม่ชันอ่ะเขาเขาขับเร็ว พี่เห็นแล้วล่ะ
เขาเขาเป็นเส้นคุ้นเส้นทางไง
มันเป็นเกียร์ธรรมดามั้งหรืออะไรนะ
จะบอกว่า มีรถสวนมานะหยุด
อืม
โอเค โอ้กินเหล็ก
อืมกินมาเยอะเลยของฟอ
ก็มาเขามาเร็วไง
มันทิ้งลงมามันทางลง
อืม ที่พักอ่ะ น่าจะอยู่ข้างในเข้าไปอ่ะแหละ อ่างขางอ่ะ ต้องจอง สวยอยู่ ตรงนี้สวยเนี่ยทะเลหมอกถ้าเกิดเช้าๆอ่ะ เห็นแน่ๆโค้งอย่างนี้เลยยึกยือ
อืม
เบา เบา เบา
ไม่เจอกันหน้านะ
เมื่อกี้ผ่านมาเป็นลัดดาโฮมสเตย์ วิวสวย ก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวขาหมูยูนนาน ใกล้ๆโรงเรียนเจ้าแม่อะไรสักอย่างนี่แหละ เอ้าโรงงานผลิตหมอก
นั่นน่ะเผา
อืม
เผาหรือหุงต้มอะไม่แน่ใจ
เผาแหละ เวลาแบบนี้ไม่มีหมอกหรอก
อืม เหมือนมันลงมาเยอะแล้วเลยนะความรู้สึกอะ
ใช่ อีกตั้งยี่สิบเอ็ดกิโลแน่
ใกล้นะยี่สิบกว่ากิโลนะพูดถึงอะถ้าไม่ถ้ามันไม่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยสวนส้ม
นี่สวนส้ม สวนส้มนาทีให้เก็บเอง หรือ หรือว่าเราจะต้องเก็บส้มหรือว่าไปซื้อที่ฝางใช่ไหม
อืมซื้อมันขายตามร้านอ่ะจริงๆอยากซื้อในตลาดด้วยซ้ำ
อ้าวทำไมไม่เก็บเองเนี่ย
<laughs> เก็บไม่เป็นอ่ะแล้วก็เปรี้ยวมัน
เอ้า ไม่เปรี้ยวหรอก สดสด
สดที่ร้านก็สด
เนี่ยเผาอยู่ตรงนี้ที่เราเห็นเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่ ใช่ไหม
ไม่น่าใช่นะมันคนละมุม
ใช่ ใช่ ก็มันมีบ้านอยู่อยู่ใกล้ๆบ้าน หมาเป้ยเป้ยหมาล่า
มันก็เป็นทางลาบ
โอเค
แบบลาบลาบเลยอะ
โอเค อันนี้เป็นรถสองแถว หิวข้าวแล้ว เนี่ยต้นที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือต้นลิ้นจี่ เมื่อกี้เห็นป้ายเขาบอกรับซื้อลิ้นจี่ ตอนแรกก็สงสัยว่าเอ๊ะต้นมันเหมือนใบลิ้นจี่อ่ะ เอ๊ะเขาจะปลูกหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย เก่งไหมนะ รู้หมดอ่ะ
ต้นอะไร
อ่า นี่ต้นสัก อันนี้ปลูกอะไรปลูกแดงแตงโม ปกติไม่ค่อยปกติลิ้นจี่ที่อยู่แถวสวน มีสวนทุเรียนด้วยนะเธอ อันนี้แก้วมังกร มะม่วง
เขาก็มีที่ดินเขาก็ปลูกบางอย่าง
เออ เออ
ใช่ไหม เราจำได้เขาทำ
คือกำลังจะบอกว่าดินอะ ดินมันเป็นดินดีเขาปลูกอะไรก็ได้ เนี่ยเขาไม่เห็นมีน้ำเลยเขาไม่ได้รดน้ำด้วย ไม่มีน้ำเลยนะเธอ ปลูกมะม่วงเขาไม่ได้รดน้ำเลยนะ
ก็บ้าน ซานมสดสู่ฝั่งเขาเปล่า
พุทรานมสด อยากผลไม้มาถึงซื้อซื้อซื้อไปเถอะ
ตอนนั้นอยู่ฝั่งนี้
อะไรแล้วเนี่ย ทางมากแล้ว
เออว่าตอนนั้นเข้ามาที่มีนะ
เอาอีกละเอาอีกละ
ปลูก
เอาอีกละระลึกชาติอีกละ
ตอน อืมเส้นนี้อะจำได้เลยอ่ะ ยี่สิบยี่สิบปีอะ
นี่มาใครอ่ะ
ตอนนั้นไอ้บิวบียังเล็กๆอยู่เลย
เออ
ขับออกมาจากเวียงแหง
พอแล้ว